อ่า
ขอบคุณมากรางวัลที่มอบให้
ขอบคุณครับขอบคุณ
เอาไงมึงไอ้ปี
แม่จันนะฮะ
ไอ้ปีเขานึกว่ามึงกับกูใช้ตังค์ไม่เป็นไงไม่รู้เนี่ย
เออรางวัลไม่ได้แดกไอติมแม่มเลยนี่
และดวงเป็นไงมัน เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้หมด
อ่ะ เอาเดี๋ยวเราให้ปีร้องก่อนสักก่อนเลยเดี๋ยวหาไม่เป็นลิเก
ก่อนที่ร้อง
ขอบคุณครับ
ยังกินไม่หมดแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ปีหาแดกก่อน เอา
ยาว ฝากกินหน่อย สุดยอดลิเกตัวนี้
อ่า
ยาวฝากทิ้งหน่อย
มึงกับกูไม่ต้องห่วงนั่งยิ้มไว้
ไอ้นี่เขาใคร
กูไม่รู้เพิ่งเคยเจอมันเนี่ย
ผมเกิดมาจน ดีใจ
ทาเยอะซะด้วย
กูเริ่มอายแล้ว
ที่บ้านร้องไห้ หัวเราะ
ไอ้นี่บ้าแน่
ผมดวงดี แต่มีเคราะห์
กลัวเลย
ที่บ้านหัวเราะ ร้องไห้ ผมเกิดมารวย ลำบากลำบน ที่บ้านผมจน สบายใจ
ไอ้ลิเกบ้านมึงป่ะเนี่ย ไอ้มันกอดวกบนยังไงไม่รู้
รูปร่างดีล้ำสวยนะแต่กูไม่ชอบทรงผมมันอะ
ทำไมอะ
แล้วผมแล้วก่อนด้านซ้าย
ไอ้นี่จะทรงผมเหมือนกูแอคตายเลย
โอ้อย่างมึงเรียกทรงหรือเนี่ย
คุณพี่ราตรีนะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
หัวถอกขนาดนี้ฉันไม่เหมือน
นะครับ
หัวเถิก
แกด้วยหรอก
แล้วก็คุณพี่กระจรแจ้งดารา
อิเมจ
นะครับรวมน้ำใจมอบให้
อันนี้ใครเนี่ย
กับวงอดิเทพครับ
อิเมจอิเมจ ไปไปไป
ขอบคุณครับ
อิเมจไปไปไป
ขอบพระคุณนะครับ
ไอ้ยาวเรียกอิเมจไม่
คุณพี่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
จัดเนี่ยมึงมาทำธุรกิจไหมเนี่ย อ๋อมา
ไม่มีข้างเคียงบ้างเลยเหรอเนี่ย
มาเถอะ
นี่ไง
มา
เอามือไม่ว่างอ๋อต้องคติติดเที่ยว
อ๋อติดไอติมอีกมึงนะได้ที่จะวางไอติมเอากระตังก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับมอบให้กับศิลปินทีมงาน
ขอบคุณมากครับแม่ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม
ดาวตลกสามปอ เปลี่ยนไหม
อะไรบ้างอะไรบ้างนะ
สามปอไปเลย
สามปอยังไง
อ่ะยาวมีอะไรบ้างสามปอ
สามปอก็ปี
อือฮึ
ปีป๊อก
เนี่ย
แปม คือแบบออกมาหน่อยเดียวไงแปม
อ๋อได้
รางวัลครับรางวัล
เออ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
เพราะว่าไอ้ยาวรางวัล
ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับป้อมนะฮะ
ว่าไม่ไหว
ไม่เอาขี้เกียจ
ทำไม ขี้เกียจอะไร
ไหน
อินเมจคุยได้ไหมเนี่ย
ขี้เกียจล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับตลกยาวเก้ายอดนะครับใครจะให้รางวัลก็รีบให้เลยนะครับ
ครับ
เออ
เผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้ให้นะครับผม